คนเต็มหนองเลยครับ
โอ้ยไม่ ไม่ไม่ไม่ ต้นไม้อยู่ตรงนี้ไหม
เอาก็แล้วเรื่อง จะได้เข้างี้
ไหนแกอยู่ตรงนี้ป่ะ
มีแต่คนมันๆครับ
แกแซนดอนใหม่
ไม่ก็ไรครับ
ก็แล้วเรื่องแล้ว ประมาทเตาที่ว่าเขาเผาแล้ว
เป็นยังไงบ้างเนาะพี่น้องตอนนี้เห็นว่า ปลาเยอะนะครับไซส์ก็ประมาณนี้นะครับห้าหกโลนะ
ว่ามีแต่ปลาใส่หาหกโลเลยครับในหนองเนี่ย
ท่านใดยังไม่ได้จ่ายค่าบัตรมาจ่ายด้วยนะครับตอนนี้เข้าเนื้ออยู่นะครับเข้าเนื้ออยู่
โอ้ยขึ้นแล้วไม่จ่ายแล้ว
ค่อยๆหวานนะครับปลาเยอะนะครับปลาเยอะท่านใดที่ได้แล้วกลับบ้านเลยก็ได้นะครับ
โอ้ยยังยังไม่คุ้มเลยสองร้อย
เห็นทางนู้นนะครับทางทิศตะวันออกนี่เต็มถุงปุ๋ยแล้วนะครับนี่
สองร้อยยังไม่คุ้มเลยใจเย็น
หวานไปแค่สองแหนะครับท่านใดที่ยังหวานไม่โดนก็ใจเย็นๆนะครับปลาอยู่เยอะนะครับปลาอยู่เยอะนะครับ
ตัวนี้น้อย
ปลาก็ไซส์นี้นะครับประมาณห้าถึงหกโลนะครับ ใจเย็นนะครับพี่น้องท่านใดที่ได้แล้วก็ยินดีด้วยนะครับปลาอยู่ในนี้นะครับอยู่ที่ใครจังหวะใครจะ
คนใดก็ได้ครับ คนใดใหม่ก็หลายครับ
ดีกว่ากันนะครับเราอยู่กันทั้งวันนะครับ ส่วนมากก็เป็นยี่สกนะครับ ใส่มันห้าถึงหกโลนะครับ ยังมีที่ว่างอยู่นะครับท่านใดจะลงหวานนะครับ มาซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะครับ ท่านใดไม่มีสัญลักษณ์นะครับเรามีเจ้าหน้าที่แอบดูอยู่นะครับ จอบร้อยอยู่นะครับท่านปรับสิบเท่านะครับ
เจอแต่ปลานิล ปลานิลมีอยู่
อยู่กลางหนองเลยครับ
ตอนนี้
โทษนะครับ
ท่านใดมีปลาใหญ่นะครับปลาใหญ่เอามาชั่งดูนะครับจะมีรางวัลให้นะ มีรางวัลให้นะครับ ท่านใดได้ปลาใหญ่ถือมาเลยนะครับมีรางวัลให้นะ เพราะว่าตอนนี้ยังไงก็คนจัดก็ขาดทุนแล้วจะขาดทุนไปอีกก็ไม่เป็นไรนิดหนึ่ง ท่านใดมีปลาใหญ่นะครับเอามาชั่งนะครับที่กองบริการนะครับเรามีรางวัลให้นะครับเดี๋ยวผมจ่ายเองนะ เอามาเอา โอ้หนูสรุปเป็นไรนะโอ้ เรือเกือบพังนะครับนี่ทางเสื้อเขียวทางนี้นะครับนี่ ปลาฉลามด้วยเหรอพี่ทำไมใหญ่ขนาดนั้น หลุดหลุดเลยผมไม่ใช่โอ้เป็น โอ้อยู่ในกระชังนะครับท่านใดได้ปลาใหญ่เอามาชั่งได้นะครับเรามีรางวัลให้นะครับปลาใหญ่นะครับเอามาเอามาชั่งเลยครับเอามาชั่งเลยนะครับ มีรางวัลให้ มีรางวัลให้นะครับใหญ่ที่สุดนะครับเรามีรางวัลให้นะครับท่านได้เงินรางวัลไปผมเอาปลากลับนะครับ หยอกล้อกันเล่นนะครับมีรางวัลให้จริงๆนะครับท่านใดมีปลาใหญ่นะครับเอามาชั่งตรงกองอำนวยการนะครับท่านใดใหญ่ที่สุดมีรางวัลให้หนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับ
คนเต็มหนองเลยครับหลายหลายครับผม
พอเป็นค่าน้ำนะครับค่าเครื่องดื่มให้นะครับไม่ได้มากมายนะครับถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจจาก จากคนบ้านยางนะครับ ท่านใดยังไม่ได้ก็ใจเย็นๆนะครับปลาอยู่ที่นี่เยอะนะครับน้ำลึกประมาณสามเมตรนะครับปลาอยู่เยอะนะครับ ตอนนี้ ปลานิลไม่รู้มีใครได้ปลานิลไซส์ใหญ่อยู่